งามๆนี่ราคาเท่าไหร่นี่
ตัวนี้850,000
850,000เนาะเอาไปตกแต่
ตกแต่ง
งเฮือนเนาะ
ตกแต่ง
อันนี้อยู่ชั้น3บ่
โดยตลาดเช้าชั้น 3
ตลาดเช้าชั้น3สบายดีท่านผู้ชมอยู่ในคลิปวิดีโอนี้ เราจะพาท่านมาเลาะเที่ยวชม ตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ อยู่แถวนี้ก็ มีความเปลี่ยนแปลงไปหลายแนว เมื่อก่อน ร้านที่เราเห็นนี่นะ แม่นเป็นบ่อนเขาเจ้าขายเครื่องทั้งหมดเลย แต่ว่าปัจจุบันนี้ เขาเจ้าม้างออกแล้ว เฮ็ดเป็นลานจอดรถ และจะเหลือไว้ตึกใหญ่ๆนี่คือเก่า เราจะพาย่างอ้อมเบิ่ง บรรยากาศบริเวณแถวนี้เนาะสิเป็นจั่งใด เอาอ้อมตลาดเลยเนาะ แถวนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปหลายพอสมควร จากเมื่อก่อนนี่คนมาหลาย แถวนี้ก็เป็นจุดใจกลางเมืองพอดี เมื่อก่อนนี่คือจุดที่ คนมาช้อปปิ้งมาซื้อเครื่องซื้อของ หลายที่สุดแต่ว่าเดี๋ยวนี้ตลาดมันเกิดขึ้นมาใหม่หลายอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์นี่ คนก็เลยกระจายไปตามจุดต่างๆ รับซื้อเงินคำ <laughs> โอ้ยบ่มี <laughs> อันนี้ก็บ่อนจอดรถจักร เอามาฝากเนาะถ้าว่าใครขี่รถจักรมาก็มาฝากอยู่นี่
มาสามรอบไหม
<laughs> ขอบใจให้ขอบใจ ย่างเลาะเลย เขาเจ้าใจดีเนาะมาแล้วเอิ้นขี่รถนำรถ เขาเจ้าบ่ขี้คุยได้คนเวียงจันทน์นี่ จุดนี้เมื่อก่อนก็เป็นตึกเด้ ก็เป็นบ่อนขายเครื่อง แต่ว่าปัจจุบันนี่ก็ถูกม้างออก คิดว่าน่าจะมีโครงการเฮ็ดอย่างอื่น ปลูกสร้างอย่างอื่นขึ้นมาแทน อันที่เพิ่นม้างนี่เป็นมัน เป็นตึกเก่า ตึกนี่ก็สร้างหลายปีแล้วล่ะ เพื่อเป็นการจัดสรรระเบียบขึ้นใหม่ อยากซื้ออยู่ยันเขาเจ้าปุ่นยันตายยันคำปลอมเนี่ยนะ จุดด้านหน้าที่เราเห็นเมื่อก่อนมันเป็นคิวรถเด้ คิวรถเมล์ แต่ว่าปัจจุบันนี้คิวรถเมล์เพิ่นจะคัดจอดให้เหลือแต่น้อยเดียวอยู่ส่วนเบื้องนั้น อยู่ส่วนเบื้องนั้นจะมีคิวรถเมล์หน่อยหนึ่ง พอได้จอดเพราะว่า ปัจจุบันอยู่นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างนะ คาดว่าในอนาคตเพิ่นสร้างแล้วก็ สิขยายเต็มตัว นี่คือภาพที่เขาเจ้า ม้างตลาดตัวเก่าออกไปแล้วม้างอาคารตัวเก่าออกไป จะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้มันจุดสี่แยกไฟแดง อยู่นี่เฮาเคยเฮ็ดผิดกฎเทื่อหนึ่ง อันมันจะมีป้ายเลี้ยวกลับ วันจันทร์หาวันศุกร์ โอ้กำหนดเวลาพร้อม จะมีตำรวจมาดักรออยู่หันเนาะ อยู่ด้านนั้นตำรวจมาดักรอแต่ว่าไผละเมิดกฎตำรวจก็ ปรับไหม เงินไปใส่บ่ฮู้เด้อ จุดสี่แยก มื้อนั้นน่ะเฮาฟ้าวแล้วเฮาก็เลยบ่ได้เบิ่งป้ายบ่เห็นบ่คือเนาะบ่ฮู้ว่ามีป้ายอยู่นี่ ฟ้าวแน่แล้วก็มีรถบังแน่ เดี๋ยวเฮาแนมไปเห็นอยู่รถเมล์เขียว อันนั้นแม่นคิวรถเมล์เขียว แล้วก็ จะมีรถนั่นน่ะ สองแถวเพิ่นว่ารถสองแถวเนี่ย มันขึ้นรถอยู่นี่แหละจะไปสีไข่ไปตรงๆอะ แต่ว่าไผบ่มีรถส่วนตัวก็ มาขึ้นรถโดยสารอยู่นี่ สำนักงานศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ ตึกสีส้มนั่นสิแม่น ไปรษณีย์ มื้อนี้พาทัวร์เนาะ ทัวร์ด้านนอกกัน มื้อนี้ก็ ชิลๆพามาเลาะมาเที่ยว ชมตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ เอาพาชมบรรยากาศด้านนอกก่อน ด้านในก็สิมีแต่ร้านขายเสื้อผ้าขายคำนั่นล่ะ ชั้นเทิงอีกก็เป็นร้านขายอาหาร เป็นโซนขายอาหาร อันนี้แม่นทางเข้าไป ตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ รัฐวิสาหกิจไปรษณีย์ลาว เบิ่งเด้อเผื่อมีคนสนใจอยากเบิ่งเนาะเฮาพามาเบิ่งหน่อยหนึ่งเบิ่งใกล้ๆกัน ขายยาพื้นเมือง
มีคุยกันก็ไห
ยาพื้นเมืองลาว เบิ่งนี่หูแต่เครือเขาห่อ <laughs> มีหลายแนวเฮลินจือมากะบ้า
ไปอย่างนี้หน่อย
มีหลายแนว
มาเดี๋ยวที่จะถูกช่วงหา
ฟังเสียงก็เจ้าร่วมกันแหละเป็นเสียงของชนเผ่าม้ง เป็นคนม้งมาขาย ก็สิแม่นเป็นยาที่เขาเจ้าเคยใช้ ว่ามันถือมันดีแหละเนาะก็เอามาขายต่อ เพราะว่าเมื่อก่อนอยู่แถวนอกมันบ่มียาเด้เมื่อก่อน เขาเจ้าก็สืบต่อกันมาสืบทอดกันมา สบายดี โอ้ยาพื้นเมืองหลายแนวเนาะ ดีเส้นประสาท ดีไอ ดีเจ็บตับดีเบาหวานโอ้มีหลายแนว คือกันเนาะ3-4 ห้านเนี่ยคือกัน โอ้ทางนี้ก็มีอีก ยาพื้นเมืองนี่เอามาแต่ไส
นะ
เอามาแต่ไสมาแต่แขวงใด
แข่งเวียงจันทน์
เวียงจันทน์
หลายๆแข่ง
โอ้ ได้มาจากหลายบอนเนาะ จากแขวงเวียงจันทน์ คนม้งก็มีคนลาวก็มีมาขาย ยาพื้นเมืองว่าดีหยังเนาะเฮาบ่ได้ซื้อ อยู่นี่ก็เป็นสี่แยกไฟแดงอีก อยู่แจตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ อยู่แคมถนนลานสร้าง ถนนใหญ่ข้างหน้านี่ แม่นเป็นถนนลานสร้าง แต่ว่าไปเบื้องซ้ายมือ ก็ไปที่หอคำ ไปเบื้องขวามือก็ไปที่ประตูไซ อันนี้จุดสี่แยกไฟแดง ตึกข้างหน้าสีขาวๆที่เราเห็นนั่นเป็น ธนาคารกสิกรไทย นี่ Alliance อันนี้ตึกจอดรถ ตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์บ่อนจอดรถ ใครมีรถเก๋งรถกระบะหยังอยากขึ้นไปจอดอยู่นี่ก็ แล่นขึ้นไปเนาะจะมีค่าเสีย การเสียค่าบริการกันไปเท่าใด6,000กีบแต่เก่า รางอัดฉีดชั้น4ธนาคารร่วมพัฒนา JDB Joint Development Bank ถ้าว่าไปข้างหน้าเราเนี่ยก็จะไปประตูไช สามารถแนมเห็นประตูไชไกลๆแดงด้วยโคมไฟสีแดงๆเนาะ ทรงกุดจีน อันนี้บรรยากาศบริเวณอ้อมรอบ ตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ เรามาเบิ่งมุมนี่ คือว่าเนาะเมื่อก่อน บ่อนเป่าวางนี่นะ จะเป็นบ่อนเขาเจ้าขายเครื่องเต็มไปเบิดเลย อันนี้แม่นทางขึ้นไปบ่อนจอดรถ บ่อนฝากรถด้านเทิง ร้านขายยาพื้นเมืองสมุนไพรหยังต่างๆเนี่ยอยู่นี่ก็มีหลาย ไข่แผ่นก็มี หนัง ไข่นกกระทา โอ้บ่อนที่เขาเจ้าม้างออกนี่เขาเจ้าเทปูนเลยเด้นี่ เท อันนี้แม่นด้านในตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ ในมุมที่หลายคนอาจบ่เคยเห็น เพราะว่าส่วนหลายเราจะไปตึกนั้นเนาะตึกนั้นมันจะมีร้านขายคำขายหยังหลาย เดี๋ยวจะพามาเบิ่งนี่หน่อยหนึ่ง แถวนี้ก็สิมีร้านขายเสื้อผ้าหลายๆมีชั้นลุ่มอีกจักหน่อยพาไปเบิ่งชั้นลุ่มเป็นร้านขายเสื้อผ้าอ๋อมีชั้นเทิงอีกเนาะมีบันไดเลื่อนขึ้นไป ใช่ ครับพนักงาน2คนโอ้ร้านขายยก 150,000 250,000 ยกเอานะปลอกแขน550 บาทอ้าวลิซ่ามาเฮ็ดหยังอยู่นี่ส่วนหลายจะเป็นร้านขายเสื้อผ้าขึ้นไปเทิงลองเบิ่งเนาะบ่เคยขึ้นไปจักเทื่อบ่เคยขึ้นมาเทิงนี่จักเทื่อมาเบิ่งลองเบิ่งนะชั้น2เราขึ้นมาชั้น2มีชั้น2ชั้น3ปกติเนาะชั้น2ส่วนหลายจะเป็นร้านขายคำร้านขายคำ สามสี่ห้ามีหาสั้นพุ่นเด้นี่ แต่ว่าอยู่บ่ฮู้ว่าอยู่เทิงขายหยัง มีชั้นใต้ดิน ชั้นที่เราอยู่เมื่อกี้เป็นชั้นหน้าดินปกติ แต่ที่เราอยู่ตอนนี้แม่นชั้นสอง ชั้นสองจะมีร้านขายคำหลายๆ ขอขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง รอถาคนมาเซาเนาะ ยังมีหลายเด้อร้านเปล่าวางรอถาคนมาเซา ร้านขายสิน รจนาผ้าไหม คือว่าห้างร้านยังเปล่าวางหลาย รอถาคนมาเซานี่ ขอเบิ่งแหน่เด้อ
เจ้าถ่ายรถถ่ายรถ
<laughs>
ถ่าย
ซื้อร้านไว้ได้อันนี้
นะ ตัวนี้หัน นางจันทร
ทางนางจันทร อันนี้ตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์มันเปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะ
โดยตลาดเช้า
ตัวเก่าเขาเจ้าตึกเก่าเขาเจ้าม้างถิ่มวะ
ตึกเก่าก็เจ้ามางหมดแล้ว
ม้าง
แล้วก็เจ้าให้ย้ายขึ้นมาใหม่
หาใหญ่มาขายอยู่พี่ ขายเครื่องเกี่ยวกับ
ขายเครื่องที่ละนึก
ของที่ระลึกเนาะ
โดย
เบิ่งเด้อเผื่อมีคนสนใจอันงามๆนี่ราคาเท่าใดนี่
ตัวนี้850,000
850,000เนาะเอาไปตกแต่
ตกแต่
งเรือนเนาะ
งเฮือนตกแต่งบ้านขึ้นเฮือนใหม่ขึ้นบ้านใหม่นี่นะ
โอ้ อันนี้อยู่ชั้น3บ่
โดยตลาดเช้าชั้น 3 ปิ้ง
ตลาดเช้าชั้น3
ได้เด้อป้านั่นนะ
<laughs> ถ่ายบางเทื่อมีคนมาเบิ่ง YouTube เขาสนใจเขาอยากมาซื้อเนาะ
โดย โดยได้ ได้
โอ้คักหลายคักหลายเครื่องเรา เครื่องตกแต่งเรือนเครื่อง ของที่ระลึกหลาย ขอบใจเด้อ
เจ้าเจ้า
ยังว่างหลายเนาะ
เจ้ายังบ่มาเปิดได้
เออ
วันอาทิตย์แล้วสวยเขาเจ้ามา
อ๋อ ค่าเช่าคือสิแพงเนาะ
ยังมันพูด
<laughs> ยังบ่ฮู้อะ
เจ้ามาแล้วแต่เจ้าให้ได้ขึ้นมาเจ้ายังบ่บอกราคา
โอ้ <laughs> เออ ลงแล้วบัดนี้ มันจะมีชั้นใต้ดินอีกเนาะท่านผู้ชม ก็ตามแนมลงไปก็ขายเสื้อผ้าคือกัน ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอพาย่างเลาะเที่ยวตลาดเช้าช้อปปิ้งมอลล์ ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ ขอบใจทุกท่านที่ติดตามรับชมสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปครั้งต่อไป เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า